ยืนนี้มา
ให้แพะให้แพะ นี่มามาจับแม่จะถ่ายรูปมายืนตรงนี้ก่อน
หากินหญ้าจ้า
มายืนตรงนี้
กินหญ้าจ้ากินหญ้ากินหญ้าจ้า
นี่แม่ถ่ายรูปให้
กินหญ้ากินหญ้าบอกขโมย
อาหนูถือหนูถือ
กินหญ้าหมาเขากินหญ้า
โอเค
หมาเขากินหญ้า
มาแม่ถือนี้ให้ก่อนนะหนูเอานี้ให้ นี่
เฮ้ย
หยิบไป
หมาเขากินหญ้า เขาต้องกินหญ้าเท่านั้น หมากินหญ้า
นู้น ตัวนู้นน่ะเอากินหญ้าแห้งอยู่น่ะ
เขาชอบทำให้มันกินแต่หนูอะ
แกงหน่อยกินหญ้าแห้งอยู่นั่นน่ะ
ติ๊กเกอร์ให้ตัวด้านหลังหน่อยก็ดี
นี่ด้านหลังก็มี
ข้างหลังน่ะที่เกิดหลังแม่คุณอ่ะ
เอาไป ปอนเจ็ดว้าว
อ่าด้านหลังหนูก็มี
โอ้ยกินซะแรงเลยเธอ
เห็นแล้วมันน่า ตาโคตรแบบ
อ่ะหยิบมาหยิบมา
โคตรเอ็กดี
อ่ะให้มันหน่อย
ตัวนั้นโมโหใหญ่อะ
ไม่ได้โมโหลูกเขาอยากกินบ้าง
เดี๋ยว พอไปมา
มาแล้วมา
โว้
เขาบอกว่าไม่ถึงเขาเลย
แม่งปวด หนู
แม่ เอาให้ลูกหน่อย
เปะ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 
ตัวนี้ด้วยลูกให้ให้ให้ครบ
นี่ไหนสวยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาไม่
คนนี้เขาชื่ออะไร
เราต้องกินหญ้า แมรี่
มาร์กี้
เอามากกี้เอาให้ให้
คนนี้
มากี้ ตัวนี้ระวัง
ให้โพนี่ด้วยโพนี่โพนี่เคาะใหญ่แล้วเนี่ย คุณโพนี่เคาะประตูใหญ่แล้วเนี่ยขอนะขอหน่อย
โง่เหรอ
น้องปูนะ
ยังโง่อะ
เอ้า
ยุบกระโดด
หนูระวังหนูระวังมือนะ
มันจะสวบเลยเนี่ย
โอ้กินไม่ทันเลย